เป็นโจทย์ปัญหานะครับ ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหา เขาบอกว่าใช้เชือก 6 เมตรนะครับ ล่ามวัวตัวหนึ่งไว้ที่สนามหญ้า วัวจะมีปริมาณกินหญ้าเป็นพื้นที่เท่าไหร่ โดยผูกเชือกกับหลักไว้กลางสนามหญ้า บางคนบอก ตีโจทย์ไม่ออกเลย เพราะว่า อ่านโจทย์แล้วไม่เข้าใจ ไม่เคยเลี้ยงวัว ไม่เคยล่ามวัวด้วยนะครับ แล้วมันจะยังไงนะครับ ข้อนี้ ถ้าน้องได้ฝึกประสบการณ์โจทย์มากขึ้นเรื่อยๆ น้องจะเจอโจทย์แนวนี้นะครับ โจทย์แนวนี้คือโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับ วงกลมนะครับ ครูใบ้ให้ โจทย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวงกลมนะครับ วัว เวลาเราพันหลักวัวใช่ไหมหลักก็คือเหมือนไม้อะเหมือนไม้ท่อนหนึ่ง นะครับ แล้วก็เขาผูกเชือกไว้ แล้วก็เชือกมันก็โยงมาตรงคอวัวใช่ปะ พยายามดูให้เหมือนวัวหน่อยนะ ครับบางคนบอกว่าไม่เหมือนวัว เหมือนตัวสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้อ่ะนี่คือหลักแล้วก็มีเชือกล่ามมาใช่ไหมแต่คราวนี้เขาถามว่าจะมีบ ริเวณที่กินหญ้าได้พื้นที่เท่าไหร่นะครับ เราต้องเปลี่ยนจากมุมมองภาพ แนวนี้มาเป็นภาพ แนวบน เหมือนวิ่งเหมือนบินโดรนลงมาแล้วก็มองลงมาข้างล่างอ่ะใช้เครื่องบินโดรนฟึบแล้วก็ส่องกล้องลงมา หรือเป็นนกก็ได้ บินเป็นนกมาแล้วก็ลงมามองที่พื้นข้างล่าง ฉายภาพมาน้องจะเห็นเป็นรูปนี้นะครับ จุดตรงดำนี้ก็คือ หลักของหลักที่ผูกวัว และไอ้ตรงตัวตรงเนี้ยก็จะเป็นตัววัว นะครับ อันนี้ครูให้มาเป็นตัววัว แล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็นเส้นเชือก ถ้าเราใช้การมองโดยการบินโดรนมามองจากข้างบนลงมาข้างล่างมันจะเป็นภาพนี้ นะครับ แล้ว บริเวณที่วัวจะกินหญ้าได้มันก็คือบริเวณนี้ครับ มันคือ area นี่คือ area นี้กลายเป็นเรื่องวงกลมทันทีนะครับ และไอ้ตรงที่ อยู่ตรงกลางเนี้ย ตรงกลางเนี้ย มันก็เลยกลายเป็น จุดศูนย์กลางของวงกลมนั่นเองนะครับ เห็นไหม และตรงนี้มันก็คือ r หรือเรียกว่ารัศมี ครับ r จึงมีค่าเป็น 6 เพราะว่าใช้เชือก 6 เมตรนะครับ ในความหมายของ 6 เมตรคือ เขาต้องการจะสื่อสารเราว่า จากตรงนี้ถึงตรงนี้คือ 6 เมตรนะครับ ไม่ต้องไปคิดซับซ้อนนะครับ ว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวต้องพันเชือกยังไงอะไรไม่ต้องไปคิดลึกขนาดนั้นนะครับ หลักที่ผูกวัวก็คือจุดศูนย์กลาง ความยาวเชือกก็คือรัศมีนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้แล้ว โจทย์ถามหาพื้นที่ มันก็คือพื้นที่วงกลมนั่นเอง เรียบร้อย ตีความตรงนี้ได้เสร็จ ก็เข้าสูตรครับ คือสูตรพื้นที่วงกลม พื้นที่วงกลมก็คือ พาย r ยกกำลังสอง ค่าพายถ้าเกิดในข้อนี้ในโจทย์นี้เขาไม่ได้กำหนด เราก็กำหนดเองก็ได้นะครับกำหนดเองจะเป็นพายเป็น 3.14 หรือ 22 ส่วน 7 ก็ได้นะครับ ถ้าโจทย์ไม่บอกมา แต่ถ้าโจทย์บอกมาว่าให้ใช้ค่าพายเป็นเท่าไหร่ต้องใช้ให้ตรงนะครับ แต่อันนี้โจทย์ไม่ได้บอกมาก็ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องตรงก็ได้ โอเค เสร็จแล้วคราวนี้ เราก็มาแทนค่า ครูจะเลือกแทนค่าเป็น 3.14 แล้วกัน 3.14 ก็แทนค่าไป คูณกับ r กำลังสองก็คือ 6 ยกกำลังสองนะครับ กลายเป็น 3.14 คูณกับ 6 แล้วก็คูณกับ 6 ครับ ก็จะเป็น 3.14 คูณ 6 คูณ 6 เมื่อเรา เห็นลักษณะโจทย์แบบนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะต้องคำนวณโดยการใช้หลักการทศนิยมใช่ไหมเอา 6 คูณ 6 ก่อน 3.14 แล้วก็คูณ 6 คูณ 6 ได้ 36 นี่มันจะกลายเป็น 3.14 คูณ 36 ครูก็จะใช้หลักการคูณทศนิยมอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยการคูณไม่สนใจจุดนะครับ คูณไม่สนใจจุดนะครับ ก็จะกลายเป็น 314 คูณกับ 36 ครูคำนวณให้แล้วนะครับ ได้เป็น 11304 นะครับ น้องลองคำนวณดูก็ได้ครับ 314 คูณ 36 ได้ 11304 นะครับ คูณโดยไม่สนใจจุดเสร็จ ต่อไปขั้นตอนต่อไปครูจะนับจุดรวมนะครับ แล้วใส่จุดจากขวาไปซ้ายนะครับ ครูก็ไปนับจุดรวมตรงนี้ 1 2 แสดงว่ามีจุดรวม 2 อัน เราก็จะไปใส่จุดนับจากขวาไปซ้าย 1 2 แล้วก็ไปหยุดที่จุดตรงนี้นะครับ คำตอบก็จะกลายเป็น 113.04 เมตรนะครับ เป็นคำตอบ ของ ข้อ